สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชนะคะทาโร่กับนุชสี่ค่ะ วันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากเลย เจ้าตัวนี้นะคะเพิ่งออกใหม่ Beauty of Horror Tarot นะคะ ก็น้องเพิ่งออกเมื่อเดือนนี้นี่เองนะคะ นุชเนี่ยไปสอยมาจากร้านหนังสือคีโนะค่ะ ก็ได้มาในราคา 691 บาทนะคะ แบบคือเห็นจากในเว็บอะคือฉันต้องได้ฉันต้องโดนแล้วราคาดีมาก ดูสิให้มาแบบเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าข้างในน้องเนี่ยมีอะไรแถมมาให้บ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือตัวไพ่นะคะ กล่องไพ่เนี่ยมาเป็น box set นะคะ กล่องแข็งแรงมากๆเลย แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ กล่องก็ทำดูหรูหราค่ะ เนี่ยดูสิแบบเขาก็จะมีแบบความลงลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย สะท้อนกับไฟ ข้างในกล่องนะคะ ก็ประกอบด้วย guidebook นะคะ guidebook ก็เป็น guidebook สีโอเคเลยอะค่ะ มีคำอธิบายตัวไพ่ มีความหมายของไพ่ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับ เป็นการอธิบายแบบรูปไพ่นะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง ว่าตัวละครกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็มีความหมายหัวตั้งหัวกลับ ก็ให้มาแบบครบถ้วน ผู้จัดทำนะคะได้บอกไว้ใน guidebook นะคะ ว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับไพ่ผีเนาะจะมีทั้งแบบแวมไพร์ซอมบี้มีแบบแฟรงเกนสไตน์มีทุกอย่างเลยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยรูปแบบหน้าไพ่เนี่ยก็อิงตาม Rider Waite เลยนะคะ คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างดูสิหกไม้ก็จะเป็นแบบตัวแบบคนขี่ม้าเนาะก็ยังแบบถือไม้สัญลักษณ์ทุกอย่างก็ยังมีอยู่ แต่ก็จะมีความสอดแทรกความที่แบบเป็นลูกเล่นของศิลปินคนนี้นะคะ นุชไม่แน่ใจว่าชื่อเขาเนี่ยอ่านยังไงทุกคน คือนุชมีปัญหากับการอ่านชื่อมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาชื่อว่าคุณโกเรียนาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย เขาบอกไว้ว่านะคะว่า ไพ่ชุดนี้จะมีความทั้งน่ากลัวแล้วก็ความตลกสอดแทรกกันไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ออกมาดูตึงเครียดมากเกินไป หรือว่าน่ากลัวสยองขวัญจนเกินไปนะคะ ก็เลยอาจจะมีความแบบฮาๆนิดนึงของตัวละครเนาะมีความแบบเปิ่นๆนิดนึง มาดูที่ไพ่นะคะ ก็คือเนี่ยเปิดมามี guidebook ใช่ไหมแล้วก็เปิดมาก็เป็นชุดไพ่เลยนะคะ ไพ่ก็ทำออกมากระดาษ ไม่ถึง 300 กรัมนะคะ รู้สึกว่ากระดาษเนี่ยมีความแบบอ่อนมาก อ่อนมาก ถ้าสับแรงๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นรอยได้ แต่ว่าหลังไพ่ก็คืออ่าน reverse ไม่ได้งงให้ความหมาย reverse มา แต่ว่าถ้ามันเป็น reverse เนี่ยก็จะคือดูออก เห็นปะ ดูออกว่าหลังไพ่มันกลับหัวอะไรเงี้ยค่ะ เขาทำมาแค่มุมเดียว ไพ่ก็มีความบาง บางแล้วก็ลื่น โอเคนะ เพราะว่านุชก็ไม่กะใช้เขาเป็นสำรับหลักอยู่แล้วเนาะ ก็คือแบบเราซื้อมาเก็บ เราซื้อมาดูแบบขำๆนะคะ ไม่ได้กะแบบใช้งานหนักอยู่แล้ว โอเค เรามาดูกันที่หน้าไพ่กันดีกว่าค่ะ The Fool ค่ะใบนี้
The Magician.
The High Priestess Empress The Hierophant ดูน่ากลัวมากเลย Lover ค่ะ แล้วก็ยังมีงูอยู่นะ Chariot Strength Hermit Hermit เป็นใส่หน้ากากแบบเหมือนแบบ ฆาตกรอะ Wheel of Fortune Justice แต่เป็นเด็กเนาะ อันนี้เป็นเด็ก Hangman Death Temperance Devil The Tower อันนี้น่าจะเป็นคน The Star มีแบบปีศาจปลาหมึกด้วย The Moon The Moon อันนี้ดูโหดร้ายมากเลยมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าหอนนะทุกคน The Sun The Sun ก็คือมีความสุขแบบโหดๆนิดนึงหลอนๆนิดนึงเนาะ Judgment อันนี้คือฝูงซอมบี้ แล้วก็ The World หนึ่งไม้หนึ่งไม้ก็แบบแอบหลอนนิดนึงน่ากลัว สองไม้ สามไม้ สี่ไม้ หกไม้ แปดไม้ แปดไม้ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แค่วิวแบบวิวดูหลอนนิดนึง เก้าไม้ 10ไม้ เด็กถือไม้ อัศวินไม้ น่ากลัวมาก ราชินีถือไม้ <laughs> แมว แมวยังเป็นโครงกระดูกเลยอะ ราชาไม้ King of Wands หนึ่งดาบ สองดาบ นี่สามดาบดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ปะ อันนี้สี่ดาบ ห้าดาบ น่ากลัวมาก หกดาบ อันนี้มนุษย์ เจ็ดดาบ เก้าดาบ เป็น Devil Devil เครียดอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า อันนี้10ดาบ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเหมือนแบบเป็นลูกของแฟรงเกนสไตน์อะไรอย่างงี้ปะคะ อัศวินถือดาบ อันนี้น่ากลัวหัวขาด หัวหายไปแล้ว น่าจะเป็นตำนานแบบ ที่เขาเป็นผีหัวขาด เรื่องอะไรน่าเคยเห็นที่แบบคนแสดงอยู่นะคะ ราชินีดาบ ราชาดาบ ก็คือเป็นราชา devil เลย อันนี้เขาก็มีชื่อแต่แบบ มันไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรที่เป็นเหมือนแบบซาตานอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งถ้วย สองถ้วยค่ะ สามถ้วย ดูโหดร้ายมากเลย สรุปเธอมีความสุขจริงๆไหม ทำไมเธอดูดุ <laughs> ทำไมแก๊งนี้ดูดุจัง สี่ถ้วยอันนี้ตลกอะเฮ้ยแต่ว่าเพิ่งเห็นต้นไม้ค่ะทุกคน เพิ่งสังเกตเห็นต้นไม้ ต้นไม้โหดมากเลย ห้าถ้วย หกถ้วย ถ้วย อันนี้แปดถ้วย เก้าถ้วยเป็นตัวตลก 10ถ้วยเป็นครอบครัวผี อันนี้แต่งเหมือนที่เป็นคนกินฝันร้ายเลยอะค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วย ราชินีถ้วย ราชาถือถ้วย King of Cups สุดท้ายมาที่1เหรียญ 2เหรียญ 3เหรียญ ทีนี้4เหรียญ 5เหรียญ 6เหรียญ 7เหรียญ อันนี้ก็เคยดูอีกแล้วเหมือนเป็นผีฆาตกรโรคจิต 8เหรียญ <laughs> ผีซอมบี้ที่ต้องทำงาน 9เหรียญ 10เหรียญ อันนี้ดูเหงาอ่ะ <laughs> ดูนั่งแบบอยู่กับหมา2คน เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ ราชินีถือเหรียญ กระต่ายกลายเป็นโครงกระดูกแล้ว น่ากลัวมาก แล้วก็สุดท้ายราชาถือเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไพ่ใหม่นะคะ ไพ่นี้นุชยังไม่ได้มีการใช้งานเป็นจริงเป็นจังเนาะแต่คิดว่าก็น่าจะเอาเขามาเปิดเล่นๆแหละ เพราะว่าแบบหน้าไพ่ดูตลกน่ารักดี อาจจะแบบไม่ได้เปิดถามจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในไพ่ที่มีรูปวาดอะไรเงี้ยที่น่าสะสมแล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านหนังสือที่นำเข้าเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำว่าควรตำควรมีติดตู้ไว้นะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ